อ่าชยาก็ไลน์กลุ่ม
เราอยู่ด้วยกันแม่
เราอยู่ด้วยกันชยาอ่านไลน์กลุ่มเราอ่านไลน์กลุ่มเรามีไลน์กลุ่มแต่ผู้หญิงเราไม่ได้อ่านไลน์
อ่านแล้วแต่ลืมซะ
อ๋อ เรื่องทั้งหมดเป็นอย่างนี้
เสื้อชมพู
ใช่เออว่ะ
นมชมพูแม่
อ่ะนมชมพูด้วย
นมชมพู
หัวนมอาจจะไม่ไม่ชมพูมากแต่ก็
เป็นเราเป็นคนเอเชียเนาะก็สีคล้ำ
อ่าใช่กันนิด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 เป็นประมาณว่าแมลงวันหัวเขียว
ๆหัวเขียวเลยเหรอแม่
<laughs> อะไรอ่ะลูก
ถ่ายคลิปไปลง
อ๋อถ่ายคลิปไปลง
โอ้ยแม่เอลเอส
ไลอันชอบอุ้มแม่
เออโอ้โหแข็งแรงมากเลยลูกคนนี้แข็งแรงมากแม่ห้าสิบเจ็ดนะลูก
อุ้ยแม่ผอมแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อายุนะหมายถึงน้ำหนัก
เนี่ยห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบห้าสิบเจ็ด
ไม่ได้อ้วนเลยนะแม่
จริงป่ะเนี่ย
ไม่อ้วนเลย
กินกาแฟ
กาแฟ
หนูกินป่ะกาแฟ
หนูไม่กินกาแฟ
หนูไม่กินกาแฟหนูหนูขี้ป่ะปกติ
หนูกี้ปกติแม่หนูจะกินสั่งอะไรได้แม่มั่งของแม่สั่งอะไรได้มั่ง
โอเค ฮะ ของแม่คอลลาเจนเลย
คอลลาเจน
คอลลาเจนผิวดี ที่เป็นสิวมันก็จะหายได้เล็บผิวผมแล้วก็กระดูก
เดี๋ยวกลางวันแม่ชงให้กินนะ
เดี๋ยวแม่ชงให้กิน
ได้ คอลลาเจนนะ
คอลลาเจนเป็นรสโยเกิร์ตเป็นเป็นกลูต้า
หอมไหมเนี่ย
หอมมากหอม
หอมพอๆกับแม่เลยอะลองลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอมหอมแม่เลย
ดมสิ
หอม เออ
แป้งเต็มจมูก
ลูกชาย
แป้งเต็มจมูก
ลูกชาย
ลูกสาวขึ้น
แม่ดูสาวขึ้นแต่แม่ไม่มีผัวลูกลูกแม่ก็จะอยู่ของแม่อย่างเงี้ย
ก็เขาจะมาจีบก็ไม่เอาเพราะว่าอะไร
พอ
โอปาเหม็น
เพราะปากเหม็น
กิน กิน
แม่ทำผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน ตอบโจทย์
ตอบโจทย์นะตอบโจทย์เออใช่ใช่
ตอบโจทย์คนเข้ามาจีบ จะมาจีบฉันเหรอ
มัน
ซื้อของฉันก่อนค่ะ
เออยาสีฟัน
เออ
ยาสีฟัน
อันเนี้ยมันเก็บได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นคราบหินปูนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
เออ
เออกูดไอเดียอ่ะ
หินปูนเหงือกดำหรือว่าฟันผุได้หมดเลย
อะไรอย่างเงี้ยคนที่กินกาแฟเหงือกดำไม่เกี่ยวสิไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเหงือกดำเหงือกดำต้องฉีดแล้วล่ะเพราะว่าน่ะ
เงือกเดี๋ยวก่อนเหงือกดำ
เหงือกออกมืออีกแล้วนะลูก